เก้าพฤษภา บัดนี้วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ สิบเก้า ข้าพเจ้าสุวิสิทธิ์ กันจักร รหัส สามแปดเก้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องได้เถิด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรัง ปรินิพุตโตคุเนหิทระมาโนธานิปารมีหิจิ จะทิสสติยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสกโมกทัง สักเคกาเมจรูเป สิริสิขรัตเตจาริเควิมาเน ทีเประเทจคาเม ตรุวนคาเนเคหาวตุมิเคเต ภุมมาจยันตุเทวา ชลถะลวิสเมยขคันธปนาคา ติทันตาสันติเคยัง มุนิวรวจวัง มุนิรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา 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 สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัจเจนะ โสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสโมสริตวัตุวิเศษภูตังอัญโยยายุตะคุณโยคะวะสัปปะวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวะยถาติทันเตเอกังวินาตติตะเรสะมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจะจิเรนจะ ปะตูปาตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอติทุตถสัทธังวิญญูหิปันทิตาชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกะทันจุปะลัพพนียังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุสัมสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนสิสุทธปสาทฐานัง ปุญญติกานะมะสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขะสรนังคตานังปูชาระเหสุปะระมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจจะกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังคมนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคะตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปะ สันนจิตตาตัฏฐานุปาริจาริยาสทารตาจะปุญเยนะตัถะสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหนตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิปมานะภูโตโลกุตราภิสมะโยนิตนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยะ จะยายะอายัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทกาโร แปดนมการสิทธิคาถาโยจักุมาโมหะมลาปะกโถสามังวะพุทโธสุกโตวิมุตโตวมัตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกัสสะนาทัญจะวินายทันกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมะทะรัสสะธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิโมหปะลาทัง อุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมสีละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุเก้าบทสวดนะโมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะนิเตนิทะ นะโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตสะรัตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินะโมการัปปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหนตุสัพพทานะโมการสาเตชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปัจจมัตติหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะอาตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตเทาหูสีอายังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะปัสสติปัจจมัตติหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะยันนุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภัสยามติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปีนามาปะละวาปุริโสสมชิตังวาพาหังปัสสารยปัสสาริตังวาพาหังสมิจยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังอิทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสีมหาสมโยปวานสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธัมมัสสมยังทักขิตายวะอปราชิตสังคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสีตตระภิกขโวสมาทาหังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารีสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรคันติปันติตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิเชตวา คีลังเจตวาปรีขังอินทคีลังโอหะจัมมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทุนตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิ เยปุเยนะภิกขเวตะสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังกัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมปเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจสสุภควาเอตทโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสันดีนาโรมหังสาภิสัมปุโนโอทาตะมนะสาสุธาวิปัสสนะมนาวิลาพิญโยปัจจสติยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสวเกสสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเทวิชานาถภิกขโวเตจะอัตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอามะ มนุสสานะทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะ มัทธสุงอเปเกนันตะมัทธคุงทิสาสัพพาพุตาอหึงตัญจะสพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโสสตะสหัสสาวยขาภุมากัปปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสเสโนมุตมนาภิกโมภิกุนังสมิติงวนัง จัสหัสสาเหมวตายขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสเสโน โมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหสายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อิเจเตสุรสสหสายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชกหิงโกเวปุรสานิเวสนังปิญโยนังสัตตสหสังยักขานังปยุปาสติ กุมพิโรราชกหิงโกโสภคาสมิติวนังปุริมันจติสังราชาทัตตระโทปสาสติ คันทัพพนังอธิปติมหาราชายสันติโสปุตตาปิตัสสะภะโวอิทานามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมภานังอธิปติมหาราชายสันติโสปุตตาปิตัสสะภะโวอิทานามามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอิทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโต ยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง อุตตารัญจติสังราชากุเวโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโว อิทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง ปุริมาทิสังทัตตารโททักขิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธลมนาอตังสุวเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถา มายากุเทตุเวเทนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินุมันตุนิมันตุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลีจิตเสโนจะกันทโพนโรราชาชโนสโพ อาภูปัญจสิโคเจวะติมพรูสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธปาสหราชูพิโมธมนาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง อาทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลสตราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคาราเจสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชปตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตถานาคราชานามาสิสุปันนโตคิมามากาสิพุทโธสันหังอิวจาหิอุปหายันตา นาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิรหเทนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลคัญชามหาปิสมาอสุราธานเวทสาเวปจิติสุจิติจะบาหาราโทนมุจิสหสตัญจะปริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันหิตวาปริงสนังราหุปทามุปาขมุงสมโยธานิพัตันเตภิกุนังสมิติงวนังอโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยจะทาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสาสหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจัตุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรกิตานคตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะลาหกา วสุนังวัสโวเสโทสักโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน มุทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อัฏฐกูสหภูเทวาชลมกิสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมาปุพพนิพาเสโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน มุทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายัสสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน มุทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหอุทาตะไคหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารคชามิสกาจยัสสสิโน ทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน มุทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ขิมิยาตุสิตายามากัตถกาจยัสสสิโนสัพพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมารเตโนอาคูอัฏฐคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน มุทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตวันนิโนนามันวะ เยนะอาคันชุงเยจันเยจะทิสาสหปวุชาติมักกีลังโอคตินะมนาสวังทะเกโมคตรังนาคังจันทวะสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะ ปุตไตทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสภคาสมิติงวนังสหัสสัพพมโลกนัง มาพมิปิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสเยโสเทเสถะ อิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะเพอภิกันเตสินเทเทเวสปมะเกมารเสนาภิกามิปัญจ ปัสสกันหสามันทิยังเอถาคณตาปันตถาอาราคิระบัตทันพันธมัตุโว สมันตาปริวาเรตะมาโวมุจิตโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปนินาตละมาจะสรังกตวานเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังพุทโธอัสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสถาสวเกสัสเนระเต มาราเสนาภิกันตาเทวิชานาถาภิกโว เตจาตปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตราคหิปกาโมเนสังลุมัมปีอินชยงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะ เสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสโวจะปุเพจกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะอัจมังคลมุตตมังพหุสัจจะ สิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตายะจะยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทารสะสังฆโห อนาคุลาจกัมมันตาเอตมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจาริยาจะ ยาตะกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมัง อารตีวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมัง คารโวจานิวาโตจะสันตุทีจะกตัญญูตา กาเลนะธรรมัสสวนังเอตมังคลมุตตมัง ขันทีจะโสวะจัสสตา สัมมนานันจะทัสสนัง กาเลนะธัมมจาสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตมัง ตโปจะพรหมจริยันตุจะอริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธสะโลกธัมมิหิ จิตตังยสะนกัมปติอสอโสกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธ มะปราชิตาสัพพัทธโสติงขจันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทะวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโมนะโน <coughs> สัมมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชชะคาสกยมุนีสทาหิโตสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมมุทะเศโธปริวันนะยีสุจิง สมาธิมนันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสทาจตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตนะ เอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสะนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะลัทธามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัพพวังวิรัตตจิตตายะติเกภวิสมิงภวัสมิงเตขีนะพีชาอวิรุณหิชันธานิพพันติทีรายถายัมปิทีโป ยถายัมปะทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค์ อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโป นะมาโรสหพรหมุนาชิตังอปชิตังกยิราตถารูปสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตะมิตัง เตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมะปรายะมาอิติกิรายะมาปิตกะสัมปทาเนนะมาตักกิตักกะเหตุมานะยะคะ เหนะมาอาการะปริวิตักเกนะมาทิฏฐินิชานคันติยามาภัพพรูปตายะมาสัมมโนโนครุยะธาตุเมเหอัตตนาวะชาเนยาถะอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวินยูคระหิตาอิเมธัมมาสมตาสมาธินาอหิตายะทุขายะสังวัตตันติอัตถตุเมเหปะชะเฮยาถะยะถาตุเมอัตตนาวะชาเนยาถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมา วินยูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัตถตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเรยาธาติธาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปเนยติชีวิตมัปปมายุง ชรูปนิตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโน ปุญญานิกะยิราธสุขาวหานิ อุปเนยติชีวิตมัปปมายัง ชรูปนิตัสสะนะสันติตานาเอตังพยัง มรเนเปขมาโนโลกามิสังปะชะหิสันติเปโคโยทากาเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโม หะเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขาสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยะถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปันนกชาดก อปันนกถานะเมเกทุติยังอาหุตักกิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคัดเหยะอปันนกังพาหุงเวสรนังยันติปปะตานิวนะวนานิจะอารามรุขเจตยานิมนุสาพยตัชชิตาเนตังโขสรนังเคมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสะจะอติกมังอริย อริยัญจะอัตถังคิกัง ทุกขูปสมะคามินังเอตังโขสรนังเคมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทก รัตตคาถาอติตังนานะวาคะเมยะนปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะทะตีตัมปะหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุบัน นันจะโยธัมมังตัถะตัถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามะนุภ รูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอัจเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะมหาสังมเหเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะ ตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสัตโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิณหปัญจเวกนปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิยหิอมนาเปหิอนานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกมหิกัมมัทายาโทกัมมโยนิ กัมมบันทุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมหิอภินังปัจเวกิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุโยชนคาถา ทุกขปตาจนิทุขา พยปตาจนิปยา โสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอมหิสัพพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขมันตามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิฐานคาถา หันธรรมยังปฏิฐานคาถาโยพนามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเทราจมัจจานวกาจพิจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปัสสกาคามาจเทสานิกมาจะอิสราสัมสัปปานะภูตาสุจิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทจาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สเพปิทุกัสสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมมะธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหนตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอเมรกตุสัทธัมโมสเพปิธัมมจาริโน วุติงสัปปะสัปปาปุเนยมะ ธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ปุญญสิทานิกัตสะ ยานัญญานิกตามิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตา นันตาปมานกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิทาตโย ทิฏฐาเมจะปะยะทิฏฐาวา อัญเยมัชฌตะเวริโน สัตตาทิฏฐันติโลกัสมิง เตปุมาจตุโยนิกา ปัจเจกะจตุโวการา สังสรันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสตาโหนตุอระเวราสุขชีวิโนเขมปะทัญจะปปนตุเตสาสาสิชตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลายจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์นั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนา ในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขภละเทินขออนุโมทนาบุญกับผู้พรยอดเศรษฐีทุกท่านสาธุ